ตอนนี้สองนะครับตอนนี้ สองจริงๆถ้าคุณมีสิทธิ์คุณจะหมดตังค์สิ่งนี้ถ้าคุณมีสิทธิ์มี เจ็ดอะไรเนี่ยอืมสั่งอยู่เลย ให้กำลังใจด้วย สองเป็นมา วัตตี้ เป็นได้บ้างอ่ะคุณบอสตี้ไม่ใช่เวลาคุณบอสตี้ กูชกกูชกกูชกพันเก้ากูชกพันเก้ากูชกพันเก้า กูชกกูชกระวัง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 กูชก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  มันกอดกองน้ำเกลือได้ กูพาจบนี้ด้วย โอเค หนึ่งสิบสี่แล้วนะครับ มึงอี ฮ่า คุณจะด่าอะไรมานะไม่ต้องกัน เอี้ยกูด่าอะไรเนี่ยขอดูหน่อยเนี่ย ขอดูหน่อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบปี ดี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 มากดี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 มากผมจะให้คะแนนเลยดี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  ดีมากดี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  ไม่ใช่อันนี้ ดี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 ฮ่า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 ตบทีละตบคอยตบ สามเม็ดสามเม็ดสามเม็ดสบายมาก สบายเลย มีจะจัดการน้องให้มันมีแข่งขัน มีลายมีลายสั่น เออเอ๊ะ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  อยากได้อันดับสุดท้ายจังเออ ค่อยค่อยรีบค่อยค่อย ของผันใช่ เป็นช่วงสิบสองนาที ลาเต้มึง กูสิ้นสุด เออ ยายกู เออ ลาเต้มึง ลาเต้มึง มาดูลาเต้มันเทลาเต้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  คือยอมแพ้แล้วเนี่ย วันนี้กูจะซื้ออะไรมาดูกันกูจะซื้อตอนนี้กูขอใช้ตังค์งานละตังค์แพงมากช่วงนี้ ขอให้มึงเมียชูเมียชูสัตว์สัตว์สัตว์ชู ผมจะได้บาเล็บเอ้ยอะไรไปอะไรไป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  เหี้ยชิบเป็ดกูได้วันเดิมแมงชิบหาย กูเบื่อมาชิบแม่งควายกูเบื่อมาแม่งเฮ้ย ราคาก็แพง พ่อควายชิบหายพ่อปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนมึง มึงต้อง สั่งกูอยากแม่งยากวะ ลำใจกูด้วยนะครับ ช่วงนี้กูเริ่มโคโลบาทแล้วเนี่ย เสร็จ นายพายผมจะที่สิ้นสุดนะครับ ฝากกดไลค์ นะเออ ตอนนี้ผมเริ่มรวยแล้วแหละผมอยู่อันดับท้องแล้วเนี่ยเออผมอยู่อันดับท้องแล้วเออดิลงดิเริ่มได้ได้ เพราะว่าผมรวยแล้ว โอ้โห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 ยี่ยี่ไอ้ควาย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 กูจะยิงกูยิงสัตว์ซี สัตว์ซีอสีเชยกรรม แม่มันคืออะไร มันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูชิ้นสุดนะครับเอ๊ะ โอ้เสร็จแล้วสำเร็จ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  กูผ่านไหม บอสนี่ ฮะ มันต้องใช้ทีละลาเลยเวลาเวลาเวลาระยะเวลาเท่าไหร่โหชิบหาย มันตามถึงเลยฮะถ้าผมกดอันนี้ถ้าผมกดอัตโนมัติเด้อใช่ มันต่อยไปสักครู่นะจริงเดียบอสถึงสิบนาทีนะครับว่าไงว่ามันต่อยหน้าสักครู่มันต่อยเยอะมันต่อยเยี่ยมสักครู่มากบอส ก่อนต่างเท่าไหร่ พ่อสองร้อยสี่สิบห้าใช่แป๊บเดียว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 นายนายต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 ายแป๊บเดียว เออเออ แป๊บเดียวผมอีกห้านาทีอีกห้ายี่หนึ่งร้อยจุดหนึ่งจุดห้านาที กำลังสำเร็จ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 แม่เป็ดสำเร็จ เจ็ดจุดสามศูนย์ไม่ถึงแน่ นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ประเทศอามาในมีเดียม กดไลค์นะครับบาย บายบายบาย